สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้นะครับผมมา ถ่ายงานขุดนะครับ เป็นงาน ลอกที่นานะครับ พอดี เป็นอีกทีมงานหนึ่งครับที่เอา ดินนะครับไปทำ ไปถมที่นะครับ ก็ที่เดียวกันกับทีมงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยไปถ่ายนะฮะ ก็เป็นผู้รับเหมาครับเจ้าที่สามนะครับ เจ้าแรกที่ผมไปถ่ายก็จะเป็นอ่า เอส เค สองร้อยนะครับ เจ้าสองก็จะเป็น Sumitomo อ่า เอช เอส หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ส่วนเจ้านี้ครับใช้เป็น อ่า Komatsu ครับ พี ซี ร้อยนะครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ไม่ ไม่เน้นเร็วครับ แต่ว่าก็ ทำงานเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทางท่านโชเฟอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับที่ อ่าให้ทางช.วัชรพลเข้ามาถ่ายทำนะฮะ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเก่าครับผู้ชม แม่ เสียงปุ้งกี่นี่ยัง ยังนิ่มอยู่นะครับผู้ชม ไม่โคลงเคลงนะฮะปุ้งกี่นี่ยังแน่นดีอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าตัวเครื่องก็ ไม่มีฝาปิดด้วยนะครับโชว์เครื่องโชว์ปั๊มไปเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะโชว์ไปแบบนี้เลยนะครับผู้ชม ก็อากาศค่อนข้างร้อนครับผู้ชมตอนนี้นะฮะ ช่วงเดือน พฤษภาเนี่ยก็ยังร้อนอยู่นะฮะ จัดเต็มกล่องครับผู้ชมงานเหมานะฮะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ครับก็ ข้อดีก็คือ ไม่มีลมรบกวนการถ่ายทำนะครับ ต้นไม้ต้นนี้น่าจะได้ น่าจะได้ขุดออกนะคุณผู้ชม น่าจะได้ล้มนะฮะ ไปครับจัดเต็มกล่องครับ แบกทุกคันนะครับคุณผู้ชมทีมงานนี้นะฮะ ไปแล้วครับผมอีซูเด็กก้านะครับ เดี๋ยวผมจะ อ ลองนับตักดูนะครับว่า เจ้านี้ใส่ไปกี่ตักนะครับ อ่าร้อยสามสิบใส่ไปแปดตักนะครับคุณผู้ชม ตักที่หนึ่งนะฮะ ก็จะมีทีมงานหนึ่งนะครับนั่นนี่ตัวนี้น่าจะเป็นทีมงานซูมิโตโมนะครับ ที่วิ่งอยู่ข้างๆกันนะฮะ สองตักนะครับ สามตัก สี่ตัก ตอนนี้ก็มีอ่าฮีโน่ห้าร้อยนะครับเข้ามาอีกคันหนึ่งนะฮะ ห้าตัก หกตัก เจ็ดตัก แปดตัก สิบตักนะครับโอ้มีแถมครับผู้ชม อ่าสิบเอ็ดตักนะครับผู้ชม ก็ถ้าเป็นร้อยสามสิบครับก็จะใช้ อ่าแปดตักนะครับตัวนั้นปุ้งกี่จะเป็น ศูนย์จุด หกห้า นะครับประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกห้า แต่ตัวนี้น่าจะเป็น ประมาณ ศูนย์จุดห้า คุณผู้ชม พี ซี ร้อยนะฮะ ถ้าใครรู้สเปคปุ้งกี่ที่อ่าแน่ชัดนะครับหรือว่าสเปคของเครื่องยนต์หรือว่าตัวนี้เป็น พี ซี ร้อยรุ่นไหนก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ หน้างานก็ ไปดำค่อนข้างไกลครับผู้ชมตัวนี้ทางโชเฟอร์บอกว่า อ่าเปิดบ่อใหม่ไปเรื่อยก็ไกลไปเรื่อยครับ ก็ใช้เป็นปุ้งกีสี่ฟันครับผู้ชม ตัวนี้ปุ้งกีค่อนข้างสวยครับ ไม่มีทะลุไม่มีรอยปะเลยนะฮะ ส่วนมากถ้าเป็นงานขุดดินประเภทนี้ครับก็จะ ใช้กันยาวๆนะครับสำหรับปุ้งกีนะครับ แต่ถ้าเป็นงานเคลียริ่งหรือว่าเจาะแข็งพวกนี้ก็ อาจจะต้องมีเสริมช่วยนะครับเสริมเหล็กอะไรพวกนี้ช่วยนะครับ ถ้าเดิมๆมาจากโรงงานรุ่นเก่าๆอย่างเช่นพวก รุ่นสามรุ่นห้าหรือว่ารุ่นหกรุ่นเจ็ดเนี่ยนะฮะก็ ปุ้งกีค่อนข้างบางครับผู้ชมสำหรับตัวโกมาสุนะฮะ แบกกันทุกคันครับผู้ชมทีมงานนี้นะฮะ ระยะทางค่อนข้างไกลครับแต่ละเที่ยวแต่ละ ครั้งที่ออกนะครับต้องเอาให้คุ้มที่สุดนะฮะ จัดเต็มประสิทธิภาพประสิทธิผลเลยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับตัว กล้องเนี่ยก็แจ้งเตือนว่าอุณหภูมิสูงอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ สิบนาทีสิบเอ็ดนาทีต้องพักครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยว จะลองเข้าไปสอบถามกับทางท่านโชเฟอร์แมคโครดูนะฮะว่า ตัวนี้ใช้มากี่ปีแล้วนะครับ รับชมกันต่อคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ลาแล้วครับ